หัวข้อถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของการใช้ฟังก์ชัน SUMPRODUCT นะครับ เป็นฟังก์ชันสำหรับในการส่งค่ากลับผลรวมของผลคูณตัวเลขนะครับ ที่อยู่ต่างช่วงข้อมูลหรือต่าง array กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพื่อที่จะได้เกิดความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับ จากตัวอย่างที่ปรากฏนะครับ ก็จะเห็นว่า อันนี้เป็นรายการหนังสือนะครับ ปกติเนี่ยการที่เราจะหายอดรวมทั้งหมดได้ จนมาเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นตามยอดนี้เนี่ยจะต้องมีการคำนวณอยู่ 2 ขั้นตอนหลักๆนะครับ ก็คือเอาจำนวนเล่มนะครับ ใช้จำนวนเล่มนะครับ ก็เป็นตามสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะฮะว่าเราจะต้องเอาจำนวนเล่ม แล้วก็มาทำการคูณกับราคานะครับ อันนี้คือการคำนวณครั้งที่1นะครับ แล้วก็ Copy สูตรลงมา จากนั้นเมื่อเราได้ยอดแต่ละรายการแล้วนะครับ เราก็จะต้องมาทำการหาผลรวมอีกครั้งหนึ่ง สังเกตดูนะครับว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะต้องคำนวณถึง 2 ครั้งนะครับ ถึงจะได้เท่ากับยอดที่แสดงตรงนี้นะครับ นั่นก็คือลักษณะการคำนวณแบบทั่วไปนะครับ แต่การใช้ตัว SUMPRODUCT เนี่ยเป็นการลดขั้นตอนครับ เพราะว่าหลักการในการใช้ตรงนี้ก็คือจะเป็นในรูปแบบของการที่เราเรียกว่า เอาตัวแต่ละคู่นะครับ ก็คือเอาจำนวนมาทำการคูณกับราคา ได้ผลรวมเท่าไหร่เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็มาทำทีละชุดทีละชุด จนท้ายที่สุดเมื่อได้ผลรวมทั้งหมดแล้ว ก็จะทำการสรุปยอดนะครับ เป็น ยอดที่รวมทั้งหมดให้นะครับ ตามตัวอย่างที่ปรากฏนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบในการเขียนฟังก์ชันดูนะครับ ก็จะกลายเป็นเท่ากับ sum product นะครับ sum product จากนั้นก็คือข้อมูลของชุด array ที่เราใช้เนี่ยจะต้องเป็นช่วงของข้อมูลที่เท่ากันนะครับ ถ้าเกิดคอลัมน์ C มีทั้งหมด 5 รายการ คอลัมน์ D ก็จะต้องมีทั้งหมด 5 รายการด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นในชุดนี้เมื่อได้เสร็จก็ให้คอมมา นะครับ และถัดมาอีกชุดหนึ่งครับ array ชุดที่ 2 ก็จะเป็นชุดนี้ นะครับ เมื่อได้เสร็จเราก็วงเล็บปิด นะครับง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับจากนั้นก็กด Enter ครับ เราก็จะได้ยอดตัวเลขตามที่ปรากฏมา ย้ำนะครับว่าเป็นฟังก์ชันสำหรับในการส่งค่ากลับผลรวมนะครับที่เกิดจากผลคูณของตัวเลขที่อยู่ต่างช่วงข้อมูลหรือต่าง array กันนะครับก็อยากให้ลองเอาไปใช้ดูนะครับเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ในการที่จะ นำไปคำนวณนะครับแล้วก็ลดขั้นตอนในการใช้รูปแบบของการคำนวณต่างๆด้วยนะครับ คราวนี้เราก็มาถึงหัวข้อสำคัญอีกหัวข้อหนึ่งนะครับเกี่ยวเรื่องของฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันที่ชื่อว่า round นะครับเป็นฟังก์ชันเรื่องของการปัดค่าเศษทศนิยมนะครับโดยที่เราสามารถระบุตำแหน่งในการแสดงผลของทศนิยมได้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูนะครับว่าโครงสร้างของการเขียนฟังก์ชันตัวนี้ทำได้ยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับขึ้นมาก่อนนะครับจากนั้นก็พิมพ์คำว่า round ลงไป นะฮะ แล้วก็ในตัวโครงสร้างฟังก์ชันเองเนี่ยเขาจะบอกนะครับบอกว่าให้เราทำการใส่ค่าตัวเลขลงไปนะครับในที่นี้ผมจะลองเอาจากตัวอย่างที่1นะครับที่เป็นตัวอย่างหลักเลยแสดงผลให้ดูนะครับว่าการใช้งานทำได้อย่างไรกันบ้างนะครับเราก็พิมพ์ 25.1254 นะครับ แล้วก็คอมมานะครับ ถัดมาครับตามโครงสร้างเขาจะบอกว่า num digit ก็คือตำแหน่งของเลขทศนิยมที่ต้องการแสดงผลนะครับในที่นี้นะครับในที่นี้เราทำการกำหนดไว้กี่ตำแหน่งเราสามารถพิมพ์ตัวเลขลงไปได้นะครับในที่นี้ผมก็เอาแค่1ตำแหน่งพอนะครับ จากนั้นก็ พิมพ์วงเล็บปิด คราวนี้หลักในการที่จะปัดค่าเศษทศนิยมเนี่ยเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลแล้วก็ความเข้าใจที่เหมือนกันนะครับก็คือถ้าหากกรณีที่เป็นจุด5นะครับหรือมากกว่าจุด5หมายความว่าเป็นการปัดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าน้อยกว่าให้คงค่านั้นเอาไว้นะครับให้คงค่านั้นเอาไว้ดังนั้นจากตัวอย่างนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่า ค่าของตัวเลขเนี่ยหากในกรณีที่มีการใช้แค่1ตำแหน่งก็เป็น 25.1 นะครับ 25.1 ก็ยังไม่มีการปัดค่าใดๆเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตำแหน่งถัดมาเนี่ยถ้าเรามองตำแหน่งที่2เนี่ยก็ยังน้อยกว่า5นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็เลยกลายเป็น 25.1 นั่นเองนะครับ คราวนี้เราลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ เป็นการเปรียบเทียบให้เห็น หากในกรณีที่เรามีการกำหนดไว้ว่าต้องการ 3 ตำแหน่งนะครับ ก็คือนำดิจิตนะครับ เป็นเลข 3 นะครับ ก็แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่าในการมองก็จะเป็น 25.1254 นะครับ หมายความว่าอะไรครับ ณ ตำแหน่งที่ 3 ก็จะมองตำแหน่งที่ 4 นะครับ ถ้าหากกรณีที่น้อยกว่าจุด5นะครับ ก็คงค่าไว้ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็เลยเป็น 25.125 นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัว ราวเนี่ยยังสามารถที่จะทำการควบคุมตำแหน่งของเลขจำนวนเต็มได้ด้วยนะครับจำให้ดีนะครับว่าถ้าหากในกรณีที่มาทางด้านขวามือนะครับ ขวามือ จะควบคุมตำแหน่งของทศนิยม แต่ถ้าไปทางด้านซ้ายมือนะครับ เหมือนกับข้อ 5 นะครับ เหมือนกับข้อ 5 เนี่ย จะเป็นค่าติดลบนะครับ ความหมายก็คือ ถ้าหากกรณีติดลบ 1 คือตำแหน่งหลักหน่วย ติดลบ 2 คือตำแหน่งหลัก 10 นะครับ ดังนั้นหากเราดูจากข้อ 5 เนี่ย เราจะเห็นนะครับว่าเป็นการควบคุมตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับ ค่าที่ได้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็น 1,550 นะครับ แต่ถ้าหากในกรณีที่เป็นข้อที่ 6 นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าเป็นการควบคุมณตำแหน่งตรงที่เป็นหลัก 10 นะครับ ดังนั้นถ้ามีค่าเท่ากับ มากกว่า 5 นะครับ หรือเท่ากับ 5 ต้องมีการปัดขึ้น มันก็จะส่งผลในตำแหน่งของหลักร้อยให้มีการขยับค่าขึ้น ดังนั้นค่าที่ได้ก็เลยกลายเป็นตัวที่เราเรียกว่า 1,600 นั่นเองนะครับ ย้ำนะครับ ย้ำก็คือณตำแหน่งของตัวเลขนะครับ ถ้าเป็นติดลบ 1 คือหมายถึงหลักหน่วย ติดลบ 2 คือหมายถึงหลัก 10 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือตำแหน่งของราวที่เราสามารถจะทำการควบคุมตำแหน่งของเลขจำนวนเต็ม แล้วก็เลขทศนิยมได้นั่นเองนะครับ อยากให้ลองฝึกฝนกันดูจะได้เพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ในหัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า rank นะครับ ฟังก์ชัน rank เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่ส่งค่ากลับนะครับ เป็นเรื่องของลำดับที่ของตัวเลขที่อยู่ในชุดข้อมูลที่ระบุนะครับ โดยสามารถทำการจัดเรียงตำแหน่งแรกนะครับ ก็คือจากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมากนะครับ วิธีการในการใช้งานนะครับ ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ อยากให้ดูสูตรตรงนี้นะครับ จะได้ทำความเข้าใจง่ายๆนะครับ ในวิธีการเกี่ยวเรื่องของการใช้ตัวการเรียงลำดับจากมากไปน้อยเนี่ย ให้สังเกตจากที่ฟังก์ชันตัวนี้เลยนะครับ เราจะเห็นนะครับว่า rank เนี่ยจะมีการเทียบค่าก่อนนะครับ โดยการที่กำหนดจากตัว D5 D5 คืออะไรครับ D5 ก็คือคะแนนนะครับ และเอาจากฐานข้อมูลก็คือช่วงระหว่าง D5 ถึง D12 นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากในกรณีที่เราทำการเทียบค่าจากมากไปน้อย หมายความว่าตัว 55 เองเนี่ยก็จะทำการเทียบนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยอยู่ในลำดับของข้อมูลที่เท่าไหร่นะครับของชุดข้อมูลนั้นๆ เช่นถ้าหากในกรณีที่ 55 เทียบกับ 68 นะครับ ปรากฏว่า 68 มากกว่า 68 ก็จะขยับตำแหน่งขึ้นไป จากนั้น 55 ก็มาเทียบกับตัว 72 ไล่ไปเรื่อยๆครับ จนครบทุกจำนวนนะครับ แล้วระบบหรือฟังก์ชันตัวนี้ก็จะทำการแทนค่าลำดับที่ให้นะครับว่าตำแหน่งมากสุดคือเลขที่เท่าไหร่ และน้อยสุดคือเลขที่เท่าไหร่ จากลำดับที่มีการเทียบข้อมูลนะครับ ในส่วนของตัวที่เทียบข้อมูลจากน้อยไปมากเนี่ยมีหลักหรือความแตกต่างอยู่นิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ก็คือให้สังเกตว่าถ้าหากในกรณีที่เรียงจากมากไปน้อยเนี่ยนะครับ เรียงจากมากไปน้อย จะไม่มีตัวพารามิเตอร์ที่เป็นเลข1นะครับ แต่ถ้าเรียงจากน้อยไปมาก จะปรากฏว่ามีพารามิเตอร์ตัวนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ ถามว่าพารามิเตอร์ตัวนี้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดตัวฟังก์ชันหรือโครงสร้างตัวสูตรให้ดูนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ ตัวพารามิเตอร์หรือออเดอร์ตัวนี้จะแทนค่าเกี่ยวเรื่องของการจัดเรียงข้อมูลนะครับ โดยคำว่า 1 ในที่นี้นะครับ จะมีความหมายว่าเรียงจากน้อยไปมากนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าหากกรณีที่เราไม่ใส่ไปเนี่ย ค่าที่ได้ก็คือจะเป็นการเรียงจากมากไปน้อยนะครับ ดังนั้นเมื่อเราทราบตรงนี้แล้ว เราก็แค่ทำการล็อกค่าฐานข้อมูลไว้นะครับ ค่าที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือตำแหน่งตรง D5 นะครับ ซึ่งจะเป็นการเปรียบเทียบข้อมูลนั่นเองนะครับ ก็เลยอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองฝึกเอาไปใช้ดูนะครับ เพราะว่าแรงเนี่ยจะมีประโยชน์มากสำหรับในการจัดลำดับของข้อมูลนะครับ หัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวที่ชื่อว่า COUNTIF นะครับ ผู้เรียนนะครับให้ทำการเปิดไฟล์ที่ชื่อว่า COUNTIF ขึ้นมาด้วยนะครับ COUNTIF เนี่ยเป็นฟังก์ชันชนิดหนึ่งนะครับที่ทำการส่งค่ากลับนะครับจำนวนเซลล์ทั้งหมดนะครับที่ไม่ใช่ค่าว่างนะครับ ซึ่งจะสามารถทำการนับข้อมูลแบบมีเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการใช้งานใช้อย่างไรกันบ้างนะครับ ในที่นี้นะครับขอยกตัวอย่างจากเวิร์กช็อปอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ว่าในกรณีที่เราต้องการที่จะทำการหายอดขายนะครับ โดยการกำหนดจากฐานข้อมูลของพนักงานขายนะครับ ว่าเขาเนี่ยสามารถทำยอดขายได้เท่าไหร่บ้างนะครับ อย่างกรณีของตัวอย่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการหาจำนวนพนักงานที่ทำยอดขายสูงกว่า 100,000 บาทนะครับ ว่ามีจำนวนกี่คนนะครับ ในส่วนของการเขียนสูตรนะครับ ก็อยากอธิบายอย่างนี้ครับว่าตัว COUNTIF เนี่ยเป็นการนับข้อมูลแบบมีเงื่อนไขนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงของข้อมูลหรือฐานข้อมูลเนี่ยเราทำการกำหนดขึ้นมาก่อนครับว่าเราต้องการที่จะหาช่วงไหนนะครับ อย่างในกรณีนี้จะเป็นการหาที่จำนวนเงินนะครับ โดยการกำหนดค่า H4 ถึง H10 ถามว่าทำไมเราจะต้องมีการล็อกค่าเซลล์นะครับ คำตอบก็คือถ้าหากในกรณีที่เรามีการใช้ฐานข้อมูลอาจจะมีการ Copy ตัว ชื่อฐานข้อมูล หรือว่าอาจจะมีการนำไปใช้ในรูปแบบอื่นๆเนี่ย ค่าของชุดข้อมูลก็จะไม่มีการขยับหรือเลื่อนไปนะครับ ดังนั้นในรูปแบบของการล็อกค่าตรงนี้ ก็จะทำให้ค่าดังกล่าวเป็นค่าที่คงที่นะครับ คราวนี้เรามาดูต่อครับ ในรูปแบบนี้เขาถามบอกว่ายอดขายสูงกว่า 100,000 นะครับ เราก็จะใส่คอมมาเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำพูดว่ามากกว่า 100,000 นะครับ ซึ่งถ้าในกรณีที่ระบบหรือว่าฟังก์ชันเนี่ยทำการค้นหาค่าของข้อมูลนะครับ ที่มีค่ามากกว่า 100,000 ก็จะนับจำนวน record แล้วก็ส่งค่ากลับมานะครับ ดังนั้นเราจึงได้ในรูปแบบที่เป็นแบบนี้ครับ ก็คือ จากตัวที่เป็นข้อมูลนะครับ ก็คือ COUNTIF วงเล็บนะครับ H4 ถึง H10 นะครับ ก็คือช่วงของข้อมูล มีค่ามากกว่า 100,000 นะครับ ก็จะทำการนับค่าตัวนั้นออกมานะครับ ซึ่งปรากฏว่าได้เท่ากับ 3 นั่นเองนะครับ ถัดมาครับ ถ้าหากในกรณีที่ เราต้องการจะหาค่าที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100,000 หลักในการใช้ก็ยังคงใช้ฐานข้อมูลเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100,000 นะครับ ค่าข้อมูลที่ได้ก็จะเป็นเท่ากับ 4 นะครับ แต่ถ้าหากในกรณีที่บอกว่าจำนวนพนักงานที่ทำยอดขายเท่ากับ 50,000 นะครับ เรามาดูกันตรงนี้ครับ จะไม่ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ แต่ให้ระบุไปเลยว่าตัวเลขที่เราต้องการจะค้นหาคือเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นค่าเท่ากับ 50,000 นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพิมพ์สูตรแล้วก็ข้อมูลที่เราต้องการจะค้นหาแล้วคำตอบที่ได้ก็คือเท่ากับ 2 นั่นเองนะครับ และตัวสุดท้ายอาจจะเป็นสูตรที่ยาวนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีการเขียนข้อมูลเป็นช่วงของข้อมูลขึ้นมาว่าจำนวนพนักงานที่ทำยอดขายตั้งแต่ 50,000 ถึง 100,000 นะครับ มีกี่คนนะครับ ดังนั้นการหาข้อมูลชุดนี้จะมีการแบ่งข้อมูลออกเป็น 2 ช่วงครับ ช่วงที่1นะครับก็คือตั้งแต่ H4 ถึง H10 นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100,000 นะครับ และสังเกตนะครับว่าในช่วงที่2เนี่ย เราจะทำการตั้งค่าติดลบเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราจะมาหักลบกันนะครับว่าถ้าค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 100,000 เนี่ยมีกี่คน และค่าที่อยู่ระหว่างน้อยกว่า 50,000 มีกี่คนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้จำนวนที่เป็นค่าช่วงระหว่างนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนได้เห็นความแตกต่างของสูตรฟังก์ชันตัวนี้ชัดเจนขึ้นนะครับ ผมขอใช้เครื่องมือตัวหนึ่งเข้ามาช่วยนะครับ จะอยู่ที่ตรงตัวแท็บ Formulas นะครับ แล้วก็จะมีชื่อว่า Evaluate ครับ ตัวนี้นะฮะ Evaluate นะครับ เป็นการประเมินสูตรนะครับ เป็นการประเมินสูตรกดเข้าไปนะครับ คราวนี้ให้เราดูค่าที่มีการเปลี่ยนแปลงตรงเส้นใต้ตรงนี้นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นในชุดข้อมูลที่1นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหาข้อมูลชุดแรกก่อนว่า H4 ถึง H10 น้อยกว่า หรือเท่ากับ 100,000 เกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเช็คข้อมูลแล้วได้ 4 คนนะครับ คราวนี้ก็จะมีค่าติดลบไว้นะครับ แล้วก็มาหาในชุดที่2นะครับ ก็คือ H4 ถึง H10 นะครับ ตัวนี้มีความผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวแก้ไขนิดหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้นะครับ จะต้องเป็นแค่ H10 นะครับ มีการพิมพ์ผิดไปนะฮะ เอาใหม่นะฮะ ก็หาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ได้เท่ากับ 4 ชุดที่2นะครับ ก็คือ H4 ถึง H10 เหมือนกัน น้อยกว่านะครับ 50,000 นะครับ ปรากฏว่าไม่มีนะครับ ถ้าเราดูจากข้อมูลนะครับ ก็คือค่าจะเท่ากับ 50,000 แต่ไม่มีน้อยกว่า 50,000 นะครับ ดังนั้น4ลบ0จึงได้เท่ากับ 4 นั่นเองนะครับ นี่ก็คือสูตรที่เป็นการเปรียบเทียบข้อมูลนะครับ ในการใช้ตัว COUNTIF นั่นเองนะครับคราวนี้ก็มาถึงหัวข้อสำคัญอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการสร้างทางเลือก หรือการสร้างเงื่อนไขนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้ if นะครับ ซึ่งการใช้ if เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของการกำหนดทางเลือกของตัวแปรนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าวิธีการใช้งานใช้อย่างไรนะครับ ตามหลักของตัวโครงสร้างของ if นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า if ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะต้องทำการทดสอบเงื่อนไขครับ ในที่นี้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างจากตัวข้อที่ 1 ก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับ ตัว d2 นะครับ ในที่นี้ก็คือมีค่าเท่ากับ 10 นะครับ เราต้องการจะทำการเทียบค่านะครับว่า d2 เนี่ยมีค่ามากหรือน้อยกว่าค่าที่เรากำหนด ในที่นี้เราพิมพ์คำว่า 5 ลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่า d2 เป็น 10 มีค่าเท่ากับ 5 หรือไม่นะครับ ถ้าหากกรณีที่ไม่ใช่นะครับ เราก็จะต้องทำการกำหนดผลลัพธ์นะครับ คือถ้าหากกรณีที่ใช่นะครับ เราก็จะพิมพ์คำว่าเท่ากัน นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำพูดเข้าไปนะครับ แต่ถ้าหากกรณีที่ไม่ใช่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ก็คือจะออกไปทางที่บอกว่าไม่เท่ากันนะครับ แล้วจากนั้นเราก็กำหนดวงเล็บปิดนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรูปแบบของตัวที่เป็นโครงสร้างของ if นะครับ logical test ก็คือเงื่อนไขในการทดสอบนะครับ ถ้าทดสอบแล้วเป็นจริงนะครับ เงื่อนไขให้ทำอะไร ถ้าเป็นเท็จเงื่อนไขให้ทำอะไรนะครับ ในที่นี้ก็คือ d2 มีค่าเท่ากับ 5 หรือไม่นะครับ ถ้าใช่นะครับ ก็จะต้องพิมพ์คำว่าเท่ากัน แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือจะต้องพิมพ์คำว่าไม่เท่ากันนะครับ เราลองมาทดสอบกันดูนะครับว่าเงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จหรือเปล่านะครับ และผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นอย่างไรนะครับ คำตอบก็คือไม่เท่ากันครับ เพราะว่า d2 เป็น 10 และค่าที่ทดสอบคือ 5 เนี่ย ยังไงค่าก็ไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการเปรียบเทียบข้อมูล เพื่อที่จะได้เห็นข้อแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ คราวนี้เราลองมาดูค่าตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ค่าตัวนี้ ลองมาดูในลักษณะแบบลอจิกที่อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ดูซิว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับค่าตัวแปรบ้างนะครับ ขอเอาใช้เป็นข้อ 3 ก็แล้วกันนะครับ จะเห็นนะฮะว่า d2 มีค่าเท่ากับ 5 เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นจริงพิมพ์คำว่าเท่า แต่พอเงื่อนไขที่เป็นเท็จเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่มีตัวคอมมา นะครับ ดังนั้น logic ที่ได้ก็เลยกลายเป็น false หรือเป็นเท็จนั่นเองนะครับคำตอบที่ได้ก็เลยเป็นเท็จนะครับ คราวนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นข้อที่ 5 ล่ะ d2 เท่ากับ 10 นะครับ ค่าเนี่ยเป็นจริงแน่นอนนะครับ แต่ปรากฏว่าคำตอบของคำว่าจริงเนี่ยกลับไม่มี เพราะฉะนั้นมันจะเป็น blank หรือเป็น0นั่นเองนะครับ แต่ค่าเป็นเท็จบอกว่าไม่เท่ากัน ดังนั้นรูปแบบที่ได้ตรงนี้ก็เลยพิมพ์เป็นค่า0ออกมานะครับ จากตัวอย่างที่1นะครับ ในภาพรวมเราก็จะเห็นนะครับว่ารูปแบบของการใช้ if เนี่ยมีหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็เราสามารถกำหนดทางเลือกนะครับ ใช่หรือไม่ใช่อย่างไรได้บ้างนะครับ ผมขอข้ามมาที่ตรงชีตที่ 3 เลยนะครับ เพราะว่าตัวอย่างตัวนี้จะเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดนะครับ เป็นตัวอย่างที่ 3 นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของพนักงานขายนะครับ ที่ทำยอดขายเกิดขึ้นนะครับ โดยเรามีการกำหนดเงื่อนไขแบบนี้ครับว่า ถ้าหากในกรณีที่ใครก็ตามนะครับที่ทำยอดขายน้อยกว่า 100,000 น้อยกว่า 100,000 เนี่ยเขาจะได้รับค่าคอมมิชชั่นแค่ 3% แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็นค่าเท่ากับ 100,000 นะครับ จะได้รับที่ 5% หรือถ้าหากกรณีที่เขาทำมากกว่า 100,000 นะครับ เพราะว่าน้อยกว่าไปแล้วเท่ากับไปแล้ว เพราะฉะนั้นค่าตรงนี้ก็จะเป็นค่าที่มากกว่านะครับ ก็จะได้รับที่ 7% นะครับ เราลองมาดูตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นค่าที่เป็นข้อมูลได้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวขอขยายตรงนี้ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าสุพจน์นะครับ มีการทำยอดขายนะครับ ก็คือเป็นการเช็คค่านะฮะจาก D4 นะครับที่ไตรมาสที่1นะครับ น้อยกว่า 100,000 นะครับ ถ้าหากกรณีน้อยกว่า 100,000 เขาก็จะต้องได้รับที่ 3% ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าหากกรณีไม่ใช่เนี่ย ตรงนี้จะกลายเป็น false นะครับ เพราะฉะนั้นค่า D4 เท่ากับ 100,000 ใช่ไหม ถ้าใช่นะครับ เขาจะเอาค่าตรง 5% มาคิดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นเงื่อนไขที่เป็นจริงนะครับ เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ผมขอใช้ตัวที่เป็น Formulas นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงคำว่า evaluate นะครับ ให้ดูการเทียบค่านะครับว่าผลลัพธ์ที่ท้ายสุดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับการแสดงผลตรงนี้บ้างนะครับ evaluate ตัวแรกนะครับ เป็นการเทียบค่าที่ตรง D4 นะครับ D4 คือ 100,000 น้อยกว่า 100,000 ไหม แน่นอนครับว่าไม่ใช่ เพราะฉะนั้นจะเป็น false หรือเป็นเท็จนั่นเอง จากนั้นก็ขยับวงเล็บมาในชุดที่ 2 นะครับ ก็เป็น D4 เท่ากับ 100,000 ไหม ถ้าเป็น D4 มีค่าเท่ากับ 100,000 เนี่ย เขาจะคิดที่ 5% เอามาคูณนะครับ เพราะฉะนั้นค่าตรงนี้เป็นจริงครับ เพราะฉะนั้นตามหลักของการทำงานลอจิก ถ้าพบตัวที่เป็นจริงแล้วเนี่ย จะหยุดการทำงานที่ตรงนั้นเลยนะครับ ดังนั้นในรูปแบบที่ได้ตอนนี้เราหาคำตอบได้แล้วนะครับ ก็คือคิดที่ 5% จากนั้นเราก็มาที่การคิดค่านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เกิดขึ้นก็คือ เขาจะได้นะครับ เขาจะได้อยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ นี่ก็คือวิธีการคิดให้เห็นตัวเลขแบบง่ายๆนะครับ ว่าการใช้เงื่อนไขนะครับ ของ if เนี่ยเราสามารถจะกำหนดอย่างไรได้บ้างนะครับ บทสรุปของ if นะครับ ก็คือถ้าปกติเราใช้ if เดียวจะมี 2 ทางเลือกจำไว้นะฮะ if เดียวจะมี 2 ทางเลือก แต่ถ้าเราใช้ 2 if เนี่ยจะเป็นบวก 1 เสมอ นั่นหมายความว่าจะปรากฏเป็นทางเลือกที่ 3 นะครับ สังเกตดูนะ อันนี้เป็น 1 ทางเลือกใช่ไหมครับ ถ้า if ที่ 2 ก็จะเพิ่มไปอีก 2 ทางเลือก ก็จะกลายเป็น 3 ทางเลือกนะครับ นั่นก็คือลักษณะของการใช้ if นะครับ ซึ่งปกติส่วนใหญ่สูตรฟังก์ชันของ Excel ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการใช้ if ค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นอยากให้ลองศึกษาวิธีการเขียนโครงสร้างของ if ให้เข้าใจนะครับ เพื่อที่เวลาเราเจอฟังก์ชันที่เป็น logic เนี่ยเราจะได้ไม่สับสนกับการใช้งานนะครับ